ใหญ่และภาคใต้ และเราเห็นภาพของรัฐบาลเฉพาะกาลของคุณอนุทินชาญวีรกุล บริหารวิกฤตครั้งนี้ท่ามกลางเสียงวิพากษ์วิจารณ์หนักหนาพอสมควร ถึงแม้ว่าจะมีเหตุผล ว่า ครั้งนี้เป็นกรณีพิเศษจริงๆจำนวนน้ำฝนที่ตกลงมา หนักเกินกว่าที่จะสามารถตั้งรับได้ ซึ่งก็เข้าใจได้ว่าเป็นภัยพิบัติธรรมชาติที่หนักเกินกว่าที่รัฐบาลท้องถิ่นจะรับได้หรือแม้กระทั่งรัฐบาลระดับชาติ จะมีประสบการณ์ยาวนานแค่ไหนก็อาจจะเจอกับความท้าทายที่ไม่เคยเจอมาก่อน แต่ขณะเดียวกัน เบสิกหรือพื้นฐานของการบริหารวิกฤตนั้น ต้องมี อาทิตย์ที่ผ่านมาตั้งแต่ 22 พฤศจิกายนเป็นต้นมานั้น รัฐบาลคุณอนุทินโดยเฉพาะตัวนายกเอง และ การตัดสินใจเรื่องอพยพผู้คนการเตือนภัยพิบัติ รวมไปถึงการแบ่งหน้าที่งานการตั้งหน่วยบัญชาการนั้นมีความซับซ้อน และก็ค่อนข้างจะสับสนสำหรับคนทั่วไป ก็เลยมีคำถามว่าคุณอนุทินซึ่งได้ประกาศเอาไว้ก่อนหน้านี้ว่าอาจจะพิจารณายุบสภา ก่อน 4 เดือนตามที่ตกลงไว้ใน MOA กับพรรค ประชาชนนะ เพราะว่าคุณอนุทินมองว่าพรรคเพื่อไทย เตรียมที่จะยื่นอภิปรายไม่ไว้วางใจมาตรา 151 ซึ่งมีการลงมติ และมันก็มีความเสี่ยงว่าพรรคเพื่อไทยไปชวนพรรคประชาชน ถ้าพรรคประชาชนไม่เล่นด้วยก็ อาจจะเสียฟอร์มของพรรคประชาชนที่ว่า ฉันเป็นพรรคฝ่ายค้านเต็มตัวไม่ได้เป็นฝ่ายค้ำ คุณอนุทิน ที่โหวตให้อนุทินนั้นก็เป็นเพราะว่า ต้องการให้คุณอนุทินทำตามเงื่อนไขของพรรคประชาชนเรื่องยุบสภาภายใน4 เดือนและเรื่องแก้ไขรัฐธรรมนูญ ขณะเดียวกัน คุณอนุทินก็ไว้ใจใครไม่ได้เลย ตัวเองเป็นรัฐบาล เสียงข้างน้อย อภิปรายโต้ยังไงก็สู้ไม่ได้ ถ้าโหวตจริงแพ้แน่ แล้วถ้า พรรค เพื่อไทยยื่น 151 ทันทีที่ยื่น 12 ธันวา วันเปิดสภา คุณอนุทินจะไม่มีสิทธิ์ ยุบสภาแล้ว นี่ตามความตีความของประธานสภาเลยนะ อาจารย์วันนอร์ อาจารย์วันนอร์เป็นคนคุมเกมนี่ ในเมื่ออาจารย์วันนอร์ยืนยันซึ่งตรงกันข้ามกับการ ตีความของรองนายก บวรศักดิ์ <coughs> อุวรรณโณที่บอกว่าเฮ้ยไม่ใช่ยื่นปั๊บนี่อำนาจนายกยุบสภาหายไปที่ไหนเล่า ต้องตรวจก่อนเอกสารถูกไหม แล้วต้องไป ใส่ในวาระก่อนกำหนดวันก่อน แต่ยังไงก็ตามแต่มันก็เสี่ยงเกินไปสำหรับคุณอนุทินฉะนั้นถ้าคุณอนุทินบอกว่าผมไม่รู้ ผมเตรียมยุบละ <coughs> จะเป็นการขู่พรรคเพื่อไทยหรือไม่เราไม่รู้แต่ ยิ่งวันก็ยิ่งจะมีแนวโน้มว่า <coughs> คุณอนุทินอาจจะยุบสภาวันที่12ก็ได้ แต่นั่นมันคิดก่อนเกิด วิกฤตมหาวิกฤต <coughs> อภิมหาวิกฤตน้ำท่วม ที่ใต้นะ พอเกิดเรื่องนี้แล้วเสียงวิจารณ์หนัก คะแนนนิยมต่อคุณอนุทินนี่ <coughs> ไม่น่าจะกระเตื้องมีแต่จะทรุดหลังจากกรณีนี้ ดังนั้นคุณอนุทิน จะเปลี่ยนใจไหมเรื่องคิดจะยุบสภา12ธันวา เพราะ12ธันวานี่ห่างจากนี่เพียง2สัปดาห์เศษๆเท่านั้นนะครับ แต่ละวันนี้คือ <coughs> วันที่26พฤศจิกาแล้วเนี่ยเหลือ4วันหมดเดือน บวก12วันก็16วันเท่านั้นเองก็ประมาณ2สัปดาห์จริงๆกระชั้นชิดมาก <coughs> แต่ในสภาพที่พรรคเพื่อ <coughs> ภูมิใจไทยคุณอนุทินถูกโจมตีค่อนข้างหนักเพราะว่าในหาดใหญ่ถึงนาทีนี้ถึงแม้ว่าน้ำจะเริ่มนิ่งในบางจุดแต่ดูภาพที่เราเห็นจากทางอากาศนี่ยังท่วม บางจุด2เมตร <coughs> ลดลงมาสัก30เซน50เซน ก็ยังมีปัญหาคนติดค้างอยู่จำนวนมากฉะนั้น คุณอนุทินเสียคะแนนแน่นอนในการบริหารวิกฤตครั้งนี้ เกิดคำถามตรงว่า เหตุการณ์ที่มันหนักหนาอย่างนี้ รัฐบาลไม่พร้อมในการรับมือวิกฤตหรือ ไม่ หรือการขยับทุกก้าวเหมือนการ ปะผุปัญหาแตะโน่นแตะนี่ตั้งคนนั้นคนนี้ซ้ำซ้อนกันอย่างที่น่าจะ เป็นคำถามว่ามืออาชีพหรือเปล่า เรื่องพยากรณ์อากาศล่วงหน้าความหนักของปริมาณฝน <coughs> แม่นยำแค่ไหนกรมอุตุ แจ้งเตือนประชาชนล่วงหน้าแม่นยำแค่ไหนหรือหนักแน่นแค่ไหน และตอนแรกๆทำไมยังบอกว่ารัฐบาลเอาอยู่ทำไมดูเหมือนจะไม่มีความพร้อมเลยฝั่งรัฐบาล และถ้ามีการแจ้งเตือนเนิ่นๆหาดใหญ่และพื้นที่ใกล้เคียงก็อาจจะมีความเสี่ยงน้อยกว่านี้หรือไม่นี่คือคำถามต่างๆแล้วถ้าภาครัฐบาลมีแผนรับมือทั้งระบบดีกว่านี้คือไม่หวังพึ่งคนนะหวังพึ่งระบบ แจ้งเตือนล่วงหน้าตั้งแต่ฝนตั้งค้าว <coughs> แล้วก็ไม่ใช่ไปสั่งอพยพหลังจากที่ท่วมขึ้นมา อย่างเหลือกำลังแล้วช่วยอะไรไม่ได้แล้ว พอเกิดเรื่องปั๊บน้ำท่วมขึ้นสูงแทนที่จะมีการประกาศอพยพผู้คนมีอุปกรณ์ทันทีมี เรือ มีรถ ระดมสรรพกำลังได้ภายในไม่กี่ชั่วโมงปรากฏว่าไม่ได้ทำ และเพิ่งจะทำ ตั้งกรรมการชุดโน้นชุดนี้ทับซ้อนกันก็ เมื่อวานนี้เองผ่านมา 2-3 วันกำลังครับ ดังนั้นเมื่อเป็นเช่นนี้คำถามก็คือว่า คะแนนเสียงเนี่ย <coughs> เราเห็นนะการแบ่งรัฐมนตรีไปดูแต่ละจังหวัด9จังหวัดที่ถูกน้ำท่วมเนี่ยผมก็มองออกว่าเนี่ยคือการหาเสียงชัดๆเพราะว่าไม่มีความจำเป็นอะไรที่ต้องไปแบ่งรัฐมนตรีไปดูแต่ละกระทรวงรัฐมนตรีดู ภารกิจของกระทรวงตัวเองเกษตรก็ดูเรื่องเกษตรใช่ไหมครับคมนาคมก็ดูเรื่องโลจิสติกท่องเที่ยวก็ดูท่องเที่ยวแรงงานก็ดูแรงงานใช่ไหมครับแล้วก็ดูมันทั้งภาค10จังหวัด9จังหวัดเนี่ยก็ดูปัญหาแรงงานปัญหาเกษตรปัญหาพาณิชย์สิทำไมไปแบ่งรัฐมนตรี ไปดูแต่ละจังหวัดก็เพื่อที่จะตอกย้ำว่า นี่คือการเมืองพรรคภูมิใจไทยส่งรัฐมนตรีมาดูโดยเฉพาะ เพื่อไปใกล้ชิดกับฐานเสียง <coughs> ตรงนี้ที่มันไม่ใช่เป็นเรื่องของมืออาชีพเพราะว่ามี ผู้บัญชาการเหตุการณ์มีผู้อำนวยการเหตุการณ์มีข้าราชการประจำที่สั่งข้ามได้มีนายกบินมาอีกแล้วมีผู้ว่าราชการจังหวัดประจำอยู่แล้วตอนนี้มีรัฐมนตรี เข้ามาประจำจังหวัดอีกครับ มันจะมี ความสับสนอลหม่านเพิ่มขึ้นอย่างไร ฉะนั้น <coughs> ถามว่าเรื่อง น้ำท่วมครั้งนี้มีผลไหมต่อการเลือกตั้ง 69 น่าจะมี บางคนบอกอ้าวก็อนุทินก็สามารถพลิกวิกฤตเป็นโอกาสได้นี่ เอารัฐบาลจมไปกับวิกฤตจากนี้มีอะไรก็พิสูจน์อีกงานนี้ต้องวัดใจคนใต้ว่าตกลงคนใต้มองว่าการทำงานของ นายกอนุทินเนี่ยผ่านไม่ผ่าน เอาอยู่เอาไม่อยู่ เพราะว่าภูมิใจไทยเก่งเรื่องการเมือง เรื่องที่จะไปซึมลึกเข้าไปถึงฐานเสียงต่างๆและก็มี <coughs> โอกาส ถ้ามองว่าการน้ำท่วมนี้เป็นวิกฤต ที่คุณอนุทินพลิกเป็นโอกาส ก็ยังมองไม่เห็นนะครับว่า <coughs> โอกาส ที่ว่านี่คืออะไร ผลงานของการบริหารวิกฤตไม่ง่าย และผมไม่เชื่อว่าจะถามคะแนนตรงเนี้ย ถามโพลคนใต้ <coughs> 9 จังหวัดนี้ว่าพอใจกับการทำงานของรัฐบาลไหม ความเป็นผู้นำในยามวิกฤตของคุณอนุทินสอบผ่านไหมผมว่า คะแนนมีแต่ลงมากกว่าขึ้น และที่พรรคภูมิใจไทยคิดว่าเลือกตั้งครั้งหน้าจะได้ที่นั่งในภาคใต้มากขึ้น ก็ชักจะรวนเรนะครับ ผมไม่เชื่อว่า ครั้งนี้ ได้ประโยชน์สำหรับทางการเมืองสำหรับภูมิใจไทย ถามว่าพรรคเพื่อไทยได้ไหมก็พรรคเพื่อไทยก็ไม่ได้แสดงอะไรออกมาชัดเจนในเรื่อง แก้ปัญหานี้พรรคประชาชนมีการออกแถลงเสนอแนะ6ข้อ4ข้อจากหัวหน้าพรรคณัฐพงษ์จากโฆษกพรรค คุณ ไอติมคุณพริต ซึ่งผมก็คิดว่าอย่างน้อยที่สุดก็ได้แสดงถึงข้อเสนอ แนวทางของการ ที่จะแก้ไขปัญหาได้ ดังนั้นเพื่อไทยภูมิใจไทยประชาชน ประชาธิปัตย์เนี่ยซึ่งเดิมภาคใต้เป็นฐานเสียงสำคัญเขาเนี่ยจะได้หรือเสียครั้งนี้ ก็ยังไม่ชัดเจนเพราะคุณอภิสิทธิ์ก็เพิ่งลงไปและไม่ได้แสดงถึงจุดยืนอะไรที่ชัดเจนว่าพรรคประชาธิปัตย์จะสามารถแก้ปัญหาน้ำท่วมได้ดีกว่าพรรคอื่นหรือเปล่า ทั้งที่ข้อมูลเนี่ยเกี่ยวกับเรื่องน้ำท่วมพรรคประชาธิปัตย์ควรจะมีอยู่ในอาร์ไคฟ์ควรจะมีอยู่ในแฟ้มในฐานข้อมูลตัวเองมากพอที่จะนำเสนอได้ตอนนี้เลยแต่ก็ไม่ <coughs> นี่คือสิ่งที่ ตั้งคำถามว่า น้ำท่วมหาดใหญ่น้ำท่วมภาคใต้จะมีผลยังไงต่อการเลือกตั้ง 69 ผมว่าพรรคภูมิใจไทยเสีย พรรคประชาชนอาจจะเสมอตัวอาจจะได้มากขึ้นเล็กน้อยถ้ามีแผนเสนอประชาชนในการหาเสียงนะในช่วงหาเสียงเพราะว่าทุกพรรคในการหาเสียงนั้นจะมีเรื่อง ป้องกันน้ำท่วมสำหรับภาคใต้ และสำหรับภาคเหนือด้วยนะเพราะว่าผมเชื่อว่ามันจะกลายเป็น เรื่องน้ำท่วมจะกลายเป็นปัญหาระดับประเทศเหนือเจอมาแล้วเมื่อหลายเดือนก่อนภาคกลางเพิ่งเจอมาสดๆร้อนๆจำได้ไหมครับนครสวรรค์ลงมาถึงกรุงเทพเนี่ยนะเป็นนครศรีอยุธยาปทุมธานี <coughs> เจอหมดแล้วครับนนทบุรีเนี่ยเสร็จแล้วก็ลงมาใต้เลย ผ่านมาไม่กี่สัปดาห์ก็ลงมาใต้ทีนี้หนักเลยฉะนั้นเหนือจรดใต้เนี่ยปัญหาน้ำท่วมจะเป็นคำถามใหญ่จากประชาชนว่าพรรคคุณ จะแก้ปัญหาน้ำท่วมอย่างไร แล้วถ้าตอบแบบเดิมๆเนี่ยนะใช้ไม่ได้นะครับ เพราะว่าครั้งนี้พิสูจน์แล้วว่า ไม่สามารถที่จะ ใช้คำอธิบายเดิมๆมาแก้ปัญหาน้ำท่วมแบบเก่าอีกต่อไป พรรค ภูมิใจไทยไม่มีแผน พรรคภูมิใจไทยอยู่ในฐานะที่ควรจะแก้ปัญหานี้ได้และควรจะได้คะแนน ถ้าหากลงลุยเร็วตัดสินใจเร็วจัดระบบอย่างมืออาชีพเรียนรู้จากอดีตสามารถลงไปทำให้เกิดวิถีทางที่ทำให้ประชาชนเห็นว่า ถึงแม้ธรรมชาติจะหนักภูมิใจไทย เอาอยู่แต่คำว่าเอาอยู่อย่าพูดนะเพราะว่า วันนี้เองลองดู คำตอบ ของโฆษกรัฐบาล คุณสิริพงษ์ คุณสิริพงษ์ดูเหมือนว่าจะเริ่มแสดงตนเป็นโฆษกที่ดุดัน ที่จะ เล่น ภาษาการเมืองหนักขึ้นนะครับนี่ตัวอย่างนี่ไง นักข่าวถามว่าสถานการณ์ยังไม่เกินมือใช่หรือไม่นี่ขึ้นหน้าจอให้ดู นักข่าวถามคุณสิริพงษ์โฆษกทำเนียบ ของนายกรัฐมนตรี นักข่าวถามสถานการณ์ยังไม่เกินมือใช่หรือไม่ คุณสิริพงษ์บอกยังไม่เกินมือ เอาอยู่ใช่หรือไม่นักข่าวถามต้องไปถามปี54ไม่ใช่ปีนี้นี่ ไอ้เล่นว่าโวหารอย่างนี้ต้องระวังนะ บางทีมันก็ฟังดู กวนๆคิดว่า ฉลาดเว้ย สามารถเล่นคำได้เว้ยแต่ผมไม่แน่ใจว่าในภาวะเช่นนี้ถ้าเล่นคำอย่างนี้ จะได้ประโยชน์มีแต่จะเสียมากกว่า คุณสิริพงษ์ช่วงหลังนี้จะเล่นเกมอย่างนี้ใครบอกรัฐบาลช้าประชาชนช้าต่างหากเพราะว่าเราบอกให้อพยพแล้วก็ไม่ไปเองดูอย่างตัวอย่าง ตรงชายแดนไทยเขมรสิซึ่งผมไม่รู้ว่ามันเกี่ยวกันยังไงเพราะนั่นคือสงคราม นี่คือน้ำท่วม น้ำท่วมเขาไม่ได้ว่าเขาจะต้องตายเหมือนกับอยู่ในสงครามกระสุนนะครับ แต่เอาละนี่คือบททดสอบทั้งให้ของคุณทักษิณและของ ทุกคนในพรรคเพื่อไทยและพรรคภูมิใจไทยว่าทำได้หรือไม่ ดังนั้น น้ำท่วมครั้งนี้ กับเลือกตั้งผมว่ามีส่วนเกี่ยวโยงกันอย่างปฏิเสธไม่ได้เลยจริงๆ และถ้าหากคุณอนุทินไม่สามารถพลิกสถานการณ์ได้ภายใน 2-3 วันนี้คือเอาคนออกมาจากบ้านให้เร็วที่สุดมากที่สุด 2. มีแผนฟื้นฟู อย่างชัดเจนเร่งด่วน ถึงแม้ตัวเองจะเป็นรัฐบาลชั่วคราวแต่มี action plan ให้เห็นว่าถ้าตัวเองกลับมาเป็นรัฐบาลนะจะสามารถทำอย่างนั้นอย่างนี้ได้ ฉะนั้นในการเลือกตั้ง 69 การหาเสียงหนึ่งหัวข้อสำคัญคือพรรคคุณมีแนวทางแก้ปัญหาป้องกันปัญหา น้ำท่วมเหนือกลาง ใต้อย่างไรบ้าง โดยเฉพาะทางใต้นี่ ผมเชื่อว่าประชาชนในการตัดสินใจเลือกพรรคไหนจะอยู่ตรงนี้เลยครับ อยู่ตรงปัญหานี้ ปัญหาน้ำท่วม เรื่องสแกมเมอร์อาจจะเป็นเรื่องคนกรุง เมืองใหญ่ๆ และใต้ก็เขาสนใจแต่น้ำท่วม น้ำท่วมจะมาอันดับหนึ่งในประเด็นหาเสียง ประเด็นที่สองคือเรื่องสแกมเมอร์ และระหว่างสองเรื่องนี้ที่สำคัญอยู่เหนือสองเรื่องนี้คือปากท้องเศรษฐกิจ เรื่องเจรจากับทรัมป์เรื่องชายแดนจะผูกกัน เรื่องสแกมเรื่องน้ำท่วมสแกมเมอร์ชายแดนไทยกัมพูชา และเรื่องปากท้องสี่เรื่องนี้ทุกพรรคการเมืองเตรียมให้ดีเลยครับ ว่าคุณไปทำการบ้านมา ไม่ใช่แค่เขียนนโยบายแล้วนะครับ คุณจะเอาใครมาบริหาร แล้วคุณจะมีวิธีอย่างไรที่จะให้คนเชื่อว่า คุณมีความสามารถในการบริหารเรื่องนี้อย่างจริงจัง อาจารย์เอครับ วิเคราะห์ดูซิว่าเลือกตั้ง 69 จะมีประเด็นเรื่องเลือกน้ำท่วม โดยเฉพาะที่โยงกับคุณอนุทินยังไง คุณอนุทินได้หรือเสียครับ คราวนี้ครับ
นี่เรามาคุยกันเรื่องใหญ่ครับ เรื่องวิกฤตน้ำท่วมที่หาดใหญ่ ซึ่งมันไม่ใช่แค่ภัยพิบัติธรรมดาธรรมดานะครับ แต่มันกลายเป็นบททดสอบครั้งสำคัญของรัฐบาลนายกอนุทิน ชาญวีรกูลไปด้วยในเวลาเดียวกัน ภาพของหาดใหญ่ที่จมอยู่ใต้น้ำเนี่ยนะครับ มันคือจุดเริ่มต้นของเรื่องราวทั้งหมด มันเป็นเหตุการณ์น้ำท่วมที่เขาว่ากันว่ารุนแรงที่สุดในประวัติศาสตร์ของพื้นที่เลยนะครับ จนถึงขั้นต้องประกาศเป็นสถานการณ์ฉุกเฉินกันเลยทีเดียว เอาละครับ เรามาเริ่มกันที่ประเด็นแรกกันก่อนเลย เพื่อที่จะได้เห็นภาพตรงกันว่า วิกฤตที่เกิดขึ้นกับเมืองหาดใหญ่ มันหนักหนาสาหัสขนาดไหน คือต้องย้ำตรงนี้ก่อนเลยนะครับว่านี่ไม่ใช่แค่น้ำท่วมตามฤดูกาลที่เราอาจจะเคยเห็นกัน แต่มันเป็นภัยพิบัติในสเกลที่เรียกว่าไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน หลายคนบอกว่าไม่เคยเจออะไรแบบนี้มาก่อนเลยครับ ซึ่งแน่นอนว่าพอเจอสถานการณ์ที่ไม่คาดฝันแบบนี้เข้าไป หลายฝ่ายก็ตั้งตัวกันไม่ทันเลย แล้วเรื่องภัยธรรมชาติเนี่ย มันค่อยๆ พัฒนาจนกลายมาเป็นบททดสอบภาวะผู้นำของนายกรัฐมนตรีได้ยังไง เรามาดูกันต่อในส่วนนี้เลยค่ะ พอเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้น แน่นอนว่าคำถามที่ตามมาทันทีเลยก็คือ เอ๊ะ แล้วรัฐบาลได้เตรียมการรับมือกับวิกฤตนี้ไว้บ้างหรือเปล่า เพราะหลายคนมองว่าการเคลื่อนไหวต่างๆ ของภาครัฐ มันดูจะช้าไปก้าวหนึ่งเสมอเลยครับ ภาพนี้มันเปรียบเทียบให้เห็นได้ชัดเจนมากเลยนะครับ คือเสียงวิจารณ์หลักๆ เลยเนี่ยเขามองว่าแทนที่รัฐบาลจะมีแผนรับมือเชิงรุกแบบเป็นระบบ มีการเตรียมการล่วงหน้า มันกลับกลายเป็นการวิ่งไล่แก้ปัญหาเฉพาะหน้าไปเรื่อยๆ เหมือนคอยอุดรูรั่วไปทีละจุด พอเกิดปัญหาตรงไหนก็ไปแก้ตรงนั้น ซึ่งมันไม่ทันการครับ แล้วไอ้ความผิดพลาดหรือข้อบกพร่องที่หลายคนพูดถึงกันเนี่ย มันมีอะไรบ้าง ในส่วนนี้เราจะมาเจาะลึกกันถึงเสียงวิพากษ์วิจารณ์ที่เกิดขึ้น ต่อการจัดการสถานการณ์ของรัฐบาลค่ะ ผู้ที่ติดตามสถานการณ์ เขาชี้ให้เห็นถึงความล้มเหลวที่มันเกิดขึ้นเป็นลูกโซ่เลยครับ ไล่มาตั้งแต่การพยากรณ์อากาศที่ดูเหมือนจะคลาดเคลื่อนไปหน่อย การแจ้งเตือนประชาชนก็ล่าช้าไปอีก ไปจนถึงเรื่องพื้นฐานอย่างศูนย์พักพิง ที่เตรียมไว้ก็ไม่เพียงพออีก ซึ่งทั้งหมดนี้มันส่งผลกระทบโดยตรงกับประชาชน แล้วก็สร้างความเสียหายทางเศรษฐกิจอย่างมหาศาลเลยค่ะ แล้วมันก็มีคำพูดหนึ่งที่สะท้อนความรู้สึกของคนในตอนนั้นได้ดีมากครับ ก็คือคำว่า เน้นภาพ ไม่เน้นผลสัมฤทธิ์ คือพอท่านนายกเดินทางลงพื้นที่เนี่ย นักวิจารณ์หรือแม้แต่คนทั่วไปหลายคน กลับมองว่า เอ๊ะ นี่มันเหมือนเป็นแค่การไปถ่ายรูปสร้างภาพหรือเปล่า มันเลยกลายเป็นกระแสตีกลับว่า รัฐบาลอาจจะให้ความสำคัญกับเรื่องการประชาสัมพันธ์ มากกว่าการแก้ปัญหาให้ลุล่วงอย่างมีประสิทธิภาพครับ ดังนั้นนะครับ จากทั้งหมดที่ว่ามา บทสรุปที่หลายฝ่ายเขามองตรงกันก็คือ ในบททดสอบการจัดการภาวะฉุกเฉินระดับชาติครั้งนี้เนี่ย ภาวะผู้นำของนายกรัฐมนตรี ดูเหมือนจะยังสอบไม่ผ่านในสายตาของนักวิเคราะห์หลายคนครับ แต่คำถามคือทำไมมันถึงเป็นแบบนั้นล่ะทำไมการรับมือถึงดูเหมือนจะได้ไม่ถูกให้ความสำคัญเท่าที่ควร เรื่องนี้เราอาจจะต้องลองมองไปที่เกมการเมืองที่ซ่อนอยู่เบื้องหลังกันหน่อยครับ สิ่งหนึ่งที่เราต้องไม่ลืมเลยก็คือ รัฐบาลของคุณอนุทินเนี่ยเป็นรัฐบาลเสียงข้างน้อยนะครับ พูดง่ายๆก็คือเสียงสนับสนุนในสภามันปริ่มน้ำตลอดเวลาครับ มันไม่ได้มีเสถียรภาพที่แข็งแกร่งมากนักทำให้ต้องคอยประคับประคองสถานะของตัวเองอยู่เสมอ พอเรามาดูไทม์ไลน์ทางการเมืองแบบนี้แล้วเนี่ย มันจะเห็นภาพชัดขึ้นเยอะเลยครับ ไม่ว่าจะเป็น deadline เรื่องการยุบสภา ความเสี่ยงที่จะโดนอภิปรายไม่ไว้วางใจได้ทุกเมื่อ แล้วไหนจะการเลือกตั้งครั้งหน้าที่กำลังจะมาถึงอีก จะเห็นว่าสมาธิของรัฐบาลเนี่ยอาจจะถูกดึงไปอยู่ที่เรื่องการเมืองเหล่านี้ซะเป็นส่วนใหญ่ครับ และประเด็นสำคัญมันอยู่ตรงนี้แหละครับ พอมีความกดดันทางการเมืองรอบด้านแบบนี้ การวิเคราะห์ก็คือว่า เรื่องความอยู่รอดของรัฐบาลเองเนี่ยอาจจะถูกจัดลำดับความสำคัญมากก่อนปัญหาของประเทศ อย่างเรื่องน้ำท่วมใหญ่ที่หาดใหญ่ครั้งนี้ครับ มาถึงส่วนสุดท้ายกันแล้วครับ แล้วผลกระทบในระยะยาวล่ะ วิกฤตครั้งนี้มันจะทิ้งบาดแผลอะไรไว้ให้กับนายกอนุทิน และรัฐบาลชุดนี้บ้างในอนาคต มีคนใช้คำว่านี่คือบาดแผลใหญ่ทางการเมืองเลยนะครับ คือมันไม่ใช่แค่แผลถลอก แต่มันเป็นแผลลึกที่เปิดช่องให้คู่แข่งทางการเมือง สามารถหยิบยกเรื่องนี้ขึ้นมาโจมตีได้เรื่อยๆ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อการเลือกตั้งครั้งใหม่ใกล้เข้ามาทุกที และนี่ก็คือคำถามทิ้งท้ายที่น่าคิดตามครับ
อืม
ว่าสุดท้ายแล้วรัฐบาลจะสามารถพลิกวิกฤตครั้งนี้ให้กลายเป็นโอกาสได้หรือไม่ หรือว่าภาพจำของน้ำท่วมหาดใหญ่ จะกลายเป็นสิ่งที่ติดตัวรัฐบาลชุดนี้ไปตลอดกาลซึ่งคำตอบของเรื่องนี้ก็คงไม่มีใครให้ได้ดีไปกว่าประชาชนในการเลือกตั้งครั้งหน้านั่นแหละครับ ทั้งหมดนี้ก็คือการวิเคราะห์สรุปเหตุการณ์น้ำท่วมหาดใหญ่นะครับ
อืม อืม
ที่เป็นมากกว่าแค่ภัยพิบัติ แต่ยังสะท้อนภาพการเมืองไทยในปัจจุบันได้เป็นอย่างดี ขอบคุณที่ติดตาม Suthichai live ครับ
อืม ขอบคุณครับคุณอาจารย์เอเป็นเรื่องที่ น่าคิดมากเลยครับ เพราะภาพลักษณ์ของพรรคภูมิใจไทยเนี่ย คุณอนุทิน ซึ่งตอนที่เข้ามาก็ดูเหมือนจะมีคะแนนนิยมระดับหนึ่ง พอตั้ง รัฐมนตรีคนนอก คุณเอกนิติคุณสุภจีคุณศรีหศักดิ์และคุณอรรถพลนี่ก็ได้คะแนนขึ้นมาทันที และมีหนำซ้ำคุณอนุทินเดินไพ่ต่อ จะเชิญคุณเอกนิติและคุณสุภจีมาเป็นแคนดิเดตนายกคู่กับเขาด้วย ไม่มีคำตอบทั้งสองคนยังไม่มีการประกาศ คุณอนุทินยอมรับว่ายังไม่ได้คุยกับคุณสุภจีเลย ก็จะเรียกว่าคล้ายๆกับ กึ่งบังคับ มัดมือชกคุณสุภจีก็เลยบอกขอคุยกันก่อน จนถึงวันนี้ยังไม่มีการประกาศอย่างเป็นทางการ แต่นั่นเนี่ยเกิดขึ้นก่อนวิกฤตน้ำท่วมนะ ตอนนี้น้ำท่วมมีผลต่อการตัดสินใจของคุณเอกนิติและคุณสุภจีที่จะมาร่วมอยู่ในทีมแคนดิเดตนายกหรือไม่นี่ก็เป็นคำถามนี่อย่าล้อเล่นนะ เพราะทั้งสองท่านเนี่ยเริ่มจะเห็นแล้วละการเมืองมันสำคัญขนาดไหน หมายความว่าการแสดงความเป็นมืออาชีพถ้าเป็นนักการเมือง แล้วรัฐมนตรีนายกตั้งทีมที่ซ้ำซ้อนกัน และที่ชัดเจนที่สุดสำหรับมืออาชีพก็คือว่า นายกไปตั้งรัฐมนตรีแต่ละคนของพรรคภูมิใจไทยไปอยู่ดูแลแต่ละกระทรวงแต่ละจังหวัด ทั้งที่รัฐมนตรีแต่ละคนมีภารกิจของกระทรวงตัวเองแล้วเนี่ย มันแปลว่าอะไรที่ไปให้อยู่ประจำจังหวัด ตรงนี้แหละ ที่ทั้งคุณสุภจีและคุณเอกนิติคงต้องคิดหนัก คือทบทวนถ้าก่อนหน้านี้ก่อนจะมีวิกฤตน้ำท่วมอาจจะโอนเอียงในข้างก็ไม่เลวนะ แต่ว่ามีเงื่อนไขบางอย่างนะต้องทำงานเป็นอิสระนะต้องมาอยู่ใต้เงาของผลประโยชน์การเมืองของกลุ่มใดกลุ่มหนึ่งนะ นั่นก็คือการต่อรองเจรจา แต่พอเกิดเรื่อง วิกฤตน้ำท่วมเนี่ย สองท่านนี้คุณเอกนิติและคุณสุภจีคิดต้องคิดหนัก เพราะว่าหนึ่งมันไม่ได้สวยงามอย่างที่คิด พรรคภูมิใจจะได้เป็นรัฐบาลหรือเปล่าก็ไม่รู้ และถ้าสองท่านเข้ามาอยู่ใน เครือข่ายพรรคภูมิใจไทยเนี่ย ตัวเองก็ไม่มี อำนาจบารมีเพียงพอที่จะไป แก้ไขในวิธีคิดวิธีทำงานของตัวนายก อนุทินเองหรือรัฐมนตรีที่สำคัญสำคัญหรือแกนนำของ พรรค ภูมิใจไทย แม้กระทั่งคุณภราดร หรือคุณสิริพงษ์ที่แถลงข่าวถ้าคุณเป็นคุณเอกนิติแล้วคุณเป็นคุณสุปจีคุณคิดในใจว่าอันนี้ไม่ควรพูดอันนี้ควรทำอย่างนั้นอันนี้ควรทำอย่างนี้เนี่ย แล้วคุณเห็นภูมิใจไทยทำ อย่างนี้เนี่ยคุณต้องคิดหนักแล้วว่า เรา จะเป็นทีมเดียวกันได้หรือเปล่า นั่นเป็นข้ออีกข้อพิจารณาหนึ่งที่ต้องคิดนะครับ แล้วสองลงไปหาเสียง พรรคภูมิใจไทยจะหาเสียงด้วยอะไร ที่ผ่านมาคือเราพูดแล้วทำ มีผลงาน เป็นพรรคอนุรักษ์นิยมที่ ไม่ต้องการเขย่าเปลี่ยนแปลงอะไรมากนะ แต่ ใช้วิธีเจาะซึมลึกเพื่อจะได้ฐานเสียงบ้านใหญ่เครือข่ายมีหลาย ทีมจากพรรคอื่นมาละ หาเสียงด้วยนะเรื่องน้ำท่วมยากเลยนะ แต่พรรคอื่นต้องหาเสียงด้วยน้ำท่วม แต่คุณอนุทินและทีมงานของพรรคภูมิใจไทยจะขึ้นเวทีหาเสียงเรื่องน้ำท่วมนี่ ค่อนข้างจะหนัก ค่อนข้างจะหนัก ฉะนั้นเมื่อ ภารกิจของ ในเรื่องน้ำท่วมนี่มันดึงเอาความนิยมชมชอบ ต่อพรรคภูมิใจไทยต่อตัวนายกเองเนี่ย ทีนี้ ไอ้พรรค1 2 3ที่เดิมคิดว่าพรรคนี้ได้ที่1พรรคนั้นได้ที่2พรรคนี้3เนี่ย มีโอกาสที่จะเปลี่ยนไหม แล้วมีผลทำให้คุณอนุทินต้องทบทวนไหมว่าจะยุบสภาวันไหน เดิมทีอาจจะคิดยุบ12 ธันวานี้เลยแต่นั่นมันก่อนเรื่องน้ำท่วมซึ่งมันเป็นปัจจัยหนึ่งที่ต้องพิจารณาละ พรรคประชาชน บอกว่าจะไปคุยกับพรรคเพื่อไทยว่าอย่าเพิ่งยื่น151ให้เสร็จเรื่องรัฐธรรมนูญก่อนเพราะว่าทุกพรรคก็ต้องการไม่ใช่หรือ อย่าให้คุณอนุทิน ตกใจจนต้องยุบสภาก่อนจนทำให้กระบวนการแก้ไขรัฐธรรมนูญเนี่ย มันเดี้ยงไปอย่าเลยช่วยกันหน่อย สำเร็จหรือไม่นั่นก็เป็นอีกเรื่องหนึ่ง แต่ว่าผลของเรื่องน้ำท่วมเนี่ย มันมีผลต่อเรื่องเศรษฐกิจการลงทุนต่างชาติด้วยนะ ผมจำได้ว่าเมื่อเลือกตั้งปี54น้ำท่วมใหญ่54หมู่ <coughs> นิคมอุตสาหกรรม หลายแห่งที่น้ำท่วมใหญ่แล้วมีโรงงานญี่ปุ่นอยู่เยอะเนี่ย โอ้ เขาย้ายฐานเลยนะ เขาคิดหนักเลยเขาต้องมีแผนสองผมจำได้โรงงานญี่ปุ่นหลายแห่งบอกว่าโอ้โห มันหนักกว่าที่เราคิด แล้วครั้งนี้เนี่ยถึงแม้ว่านิคมอุตสาหกรรมใหญ่ๆในรอบๆกรุงเทพจะไม่ท่วมแต่เขาดูสถานการณ์อย่างของภาคใต้แล้ว ก็ต้องคิดหนักพอสมควรทีเดียว นี่เป็นอีกหนึ่งประเด็นที่ต้อง คิดหนักเกาะติดอย่าง ใกล้ชิดจากนี้ไปครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับเรา ไม่พลาด ยังไงยังไงก็ต้องเกาะติดและมาวิเคราะห์ให้ฟังกันครับว่า น้ำท่วมครั้งนี้จะมีผลกว้างไกลต่อ ชีวิตคนไทยอย่างพวกเราต่อการเลือกตั้งต่อการเมืองต่อเศรษฐกิจอย่างไรครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับสวัสดีครับ